คลิปเนี้ยน่าจะเป็นคลิปที่ให้คนที่ขับ บี เอ็ม อยู่เปิดใจให้กับรถยนต์ไฟฟ้าผ่านยี่ห้อของที่ท่านชอบ อือหือโอเคครับ สวัสดีครับพวกผมบริงบริงไดครับผมแล้วนี่
สวัสดีครับ Exitstrategy ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันใน ไอ เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นคนที่ลองรถคนที่สองนะครับ ลองลงมาจากกัปตันดนนะฮะ กัปตัน ดี วาย เป็นไงบ้างครับพี่วิว
รู้สึกมันหรูหรานะฮะ เทียบกับ Model S ด้วยนะ เทียบกับ Tesla Model S กับ Plaid อะไรพวกเนี้ยรู้สึกหรูหรา
อ่า
กว่าครับผม
อ่า
ขับสบาย โอ้มีเบาะนวดนี่แบบว่าขับไปเราอยากจะหลับเลยอะ
อ่าเรากดนวดกันดีกว่านะครับระหว่างที่พูด
<laughs> สบายมากครับ
อ่า เรากดนวดกันนะฮะ ระบบวิธีการกดนวดก็คือกดที่ปุ่มตรงคริสตัลนะครับผม แล้วก็เลือกระบบนวด อันนี้ก็เปิด on นะครับ ของพี่วิว อ่า เดี๋ยวผมก็เปิดให้นะครับ เปิดระบบ on คือมันเป็นรถมหัศจรรย์มากเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า บี เอ็ม รุ่นอื่นเป็นไหม แต่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอนะครับ อันนี้เรา sport mode พอเป็น sport mode เนี่ย เราจะสามารถดูโช้คได้ตรงนี้ครับ คือโช้คเนี่ย ความสูงของรถอ่ะ มันก็จะระบุตรงนี้เลย เนี่ย ดูจากตรงเนี้ย ก็คือซุ้มล้อน่าจะระดับ medium ก็คือระดับเตี้ยละ ก็คือเป็น sport mode พี่ลองเปิดไฟเลี้ยวดูก็ได้ครับ
มีไฟเลี้ยวนะ
นี่ไฟเลี้ยว
อ่า มีขึ้น
มีแอนิเมชันให้นะครับ
คนขับเมื่อกี้ก็นิสัยดีด้วยนะ เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาก็ชะลอเลยนะครับอืมใช่
ให้เหรอ เฮ้ย จริงเหรอ โอ้โห
เราคุยกันเรื่องอะไรดีเรื่องตัว iX เนี่ย
iX อันนี้ถามถามพี่พี่วิวก่อน
ความรู้สึกอ่า
เพราะพี่วิวเคยขับซีรีส์ห้ามาก่อน
ใช่เคยครับ
ซีรีส์ห้าเป็นโช้คลมไหมครับ
ตัว ซีรีส์ห้าไม่ใช่โช้คลมครับ เป็นโช้คสปริง
โช้คสปริง
ใช่
แล้วพอมาขับ iX แล้วครับ
นี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นโช้คลมนะ มันนิ่มนะครับ มันแล้วมันปรับระดับได้ด้วยสูงต่ำจะอารมณ์จะคล้ายๆกับตัว
อ่า
Model S นะครับ เพราะนั้นก็เป็นโช้คลมเหมือนกัน
อ๋อ ถ้าเทียบกับ Model S ล่ะครับ อ่า ถ้าพี่พี่วิวขับ Model S มาก่อน เออแต่ตัวนี้มันเทียบไม่ได้นะ
อืมใช่มันมันอ่า
มันเอสยู วี
ใช่ มันจะสูงกว่าความรู้สึก ความรู้สึกก็คือความรู้สึก เอส ยู วี อะนะ เหมือนเอส
ใช่ครับ
ยู วี ทั่วไป แต่ว่าจะนิ่มนวลนะครับ
แล้วก็เกาะมากด้วย
แล้วก็เกาะ อ่า ใช่
ซึ่งเป็นอะไรที่ฮารุฮารามาก
ถามว่าแบบชอบไหมชอบนะชอบชอบมากนะครับหมายถึงว่าการขับคือคือ
ครับ
บี เอ็ม เนี่ย ถ้าส่วนตัวคือผมไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะมากใช่ไหมก็คือเป็นผู้ใช้ปกติ
อืม
แต่ว่า บี เอ็ม ก็คือก็จะมี character ของเขาอะความรู้สึกในการขับใช่ไหมแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีเสน่ห์ของเขาของของแบรนด์
อืม
บี เอ็ม อะนะที่แบรนด์อื่นก็จะไม่มีใช่ไหมแต่ก็จะคล้ายๆกับอย่างเบนซ์ก็จะมีความรู้สึกหนึ่งเวลาเราขับเบนซ์หรือว่า Audi ก็จะเป็นอีกอีกสไตล์หนึ่งซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะเออใช่ใช่
ดี เอ็นเอเป็น ดี เอ็นเอเป็น ดีเอ็น เอ ของ
แล้วใช่
Porsche อะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่แล้วพอมาอันนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มใหม่ซึ่งสำหรับเป็น อี วี อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับตัว iX ก็ยังคงเอ่อความรู้สึกนั้นอยู่นะ ในวิธีการขับบ้างใน ไอ้หลังๆนี่เขาชอบพวกคริสตัลพวกอะไรพวกนี้มาประดับแหละก็คือสไตล์ก็คือมาผสานกันอยู่ ก็ยังมี ดี เอ็น เอ ของตัว บี เอ็ม อยู่ครับ
ก็
ทั้งดีทั้งไม่ดีนะ
อ่าทั้งดีนะไม่ดี
ใช่ใช่ใช่ ทั้งชอบทั้งไม่ชอบดีกว่าอ่า
เออใช่อันนั้นผมก็ต้องปรับตัวปรับตัวเรื่องปุ่มเหมือนกันพอผมมาขับไอ้ บี เอ็ม นะเพราะว่าเราก็ใช้จอมาบ่อยมากพอมาเจอไอ้ไอ้ปุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนแรกอะผมขึ้นมาบนรถผมก็หาที่ปรับเบาะตั้งนานแบบเอ๊ะทำไมเบาะมันแน่นๆอย่างเลยแล้วมือเราสอดไม่ลงไปปรับเบาะนะฮะเพราะส่วนใหญ่ตัวปรับเบาะของรถเนี่ยมันจะอยู่ที่เบาะกลายเป็นว่าเบาะรถคันนี้อยู่ที่ประตู
พี่คิดว่าเขาก็คงแบบว่าอยากจะ
คง ดี เอ็น เอไว้
ไม่อยากจะเออคง ดี เอ็น เอ ไว้ด้วย แล้วก็อย่างที่น้องบิงได้กล่าวไว้อีกคลิปหนึ่งเนอะเหมือนแบบเป็นเป็น gen แรก gen แรกๆของ บี เอ็ม ซึ่งอาจจะอยากจะดึงดูดผู้ที่ใช้เอ่อ legacy ใช่ไหมฮะ
บี เอ็ม อยู่
ผู้ที่ใช้เอ่อเครื่องยนต์สันดาปอะที่ใช้
อ่า
บี เอ็ม อยู่แล้วเป็นแฟน บี เอ็ม อยู่แล้ว ไม่อยากจะเปลี่ยนไปเลยแบบว่าทุกอย่างเป็น touch screen หมด
อืม
เขาก็อาจจะไม่ชินไม่กล้าซื้อไม่กล้าอะไรนี้เหมือนเหมือนเป็น step หนึ่งอะสำหรับคนที่อาจจะกลัวหรือว่าไม่อยากจะเปลี่ยนเยอะอะครับ
ครับ
คิดว่าตรงนี้แหละ
ครับ
เขาก็เลยอยากคงแบบว่าวิธีการบังคับบางอย่างเอาไว้ที่คนชิน นะไม่กล้าแบบว่าข้ามเยอะเกินไป
อืม คือยังมีความเป็น ดี เอ็น เอ ของ B- บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ ผมพูดจริงๆว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ชาวเทสลาดูนะ เพราะว่าคนที่ซื้อเทสลาไปแล้วรับรองเลยว่าเราเราเราปรับตัวไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วอะเราคงไม่อยากจะกลับไปขับรถยนต์น้ำมันละ แต่คลิปเนี้ยน่าจะเป็นคลิปที่ให้คนที่ขับ บี เอ็ม อยู่เปิดใจให้กับรถยนต์ไฟฟ้าผ่านยี่ห้อของที่ท่านชอบ อือหือ เป็นไงฮะ
ก็สำหรับเอสยู
ระดับหนึ่ง
วีถือว่าถือว่าดีระดับหนึ่งครับ
ดีระดับหนึ่ง
แต่ถามว่าเท่ากับ Model Y Performance ไหม
วายไหม
ไม่ อาจจะไม่กระชากเท่ากับ Y Long Range นะ
เมื่อวาน long range ประมาณสี่ห้าวิใช่ไหมครับ คันนี้หกวิ
อ่าน่าจะใช่ อ๋อ โอเค
แต่
ใช่แต่
ได้ Iconic Sound
เออเออใช่แต่เสียงเร้าใจใช่ไหม คนที่ชอบขับรถน้ำมันก็อาจจะแบบเออมันต้องมีเสียงอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็อาจจะชอบอย่าง
อ่า
Porsche Taycan ก็มีจริงไหมฮะ
Porsche ใช่ครับ Porsche ก็จริงๆ
อ่า
ตัวนั้นก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่มี Iconic Sound
อืม
เหมือนกับตัว BMW iX ซึ่ง พอมันมีเสียงมันเร้าใจหรือเปล่าครับ
ก็ผมเป็นคนที่ใช้เทสลามาแล้วใช้มาเป็นปีแล้วใช่ไหมแล้วก็ชิน
อ่า
ถามว่าถ้ามีอ่ะเราอยากจะเปิดใช้ไหมเป็นผมคงปิดแหละ อ่าพูดอย่างนี้ดีกว่าแล้วแล้วคือแบบผมชอบเสียงมอเตอร์จริงๆนะเสียงมอเตอร์มันจะเร้าใจนะผมว่าเสียงฟูไปอย่างเงี้ย
<laughs> ใช
เสียงมอเตอร์จริงๆอ่ะผมชอบ
่ ไหนเดี๋ยวลองปิด Iconic Sound หน่อย
แต่ถ้าแบบเสียงสังเคราะห์อ่าเสียงสังเคราะห์จะไม่ค่อย
ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยเร้าใจสำหรับเรา แต่ว่าก็มีคนที่ชอบครับ
อ่า
มันดีที่ว่าเลือกได้อ่าใช่ไหมเป็น option ว่าอ่าถ้าคุณอยากจะฟังเนี่ยก็ก็เปิดเลย คนชอบมี คนไม่ชอบก็ปิดเอา
อ่า
ปิดได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ปิดละ อันนี้ผมกดปิดละเดี๋ยวลองชะลอดูหน่อยครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราลองลองลองดูซิ ก็ก็ก็จะไม่อ่ามีมีเบาๆอยู่ใช่ใช่
เออก็ยังมีเสียงมอเตอร์เบาๆนะ มีเสียงมอเตอร์เบาๆนะครับ เราไม่ได้ขี้เล่นนะ ถ้าสมมติเราไม่ขี้เล่นอ่ะ ก็คือเราขับเทสลามาก่อน พอมาขับเทเนี่ย เราอาจจะปิดแหละ เพราะมันหนวกหู สมมติเราคุยโทรศัพท์อยู่แล้วมันวืดวืดเข้ามาอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ แต่คนที่เปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ตัวนี้มันก็เหมือนจากนิโคตินกัมอะนะฮะ บุหรี่
<laughs> ใช่
อะไรนะ หมากฝรั่ง
แทน
หมากฝรั่งนิโคตินที่ทำให้คุณทดแทนบุหรี่ได้
เออเออ อ่า
อ่า อย่างนี้ดีกว่า
ใช่
ก็อาจจะเป็น iconic sound ตัวหนึ่งที่ทำให้คุณอยากจะขับรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นก่อน อ่า ทำ ทำใจให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นคุณค่อยปิดมันก็ได้
ใช่ครับ ใช่ เอาเริ่มพูดถึงสมรรถนะดีกว่าที่เมื่อกี้เราลองกันนะนะ
ครับผม
เร็วเท่ากับ Tesla Model Y ไหมไม่ไม่เร้าใจเท่า Model S นะอย่าไม่ต้องพูดถึงเลยเทียบกับ Plaid ไม่ได้เพราะคนคนละ
ครับ
segment คนละไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เทียบกับแพดไม่ได้ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเทียบกับแบบเออ เอ็กซ์ ไฟว์ แบบรุ่นปกติที่แบบเราซื้อมาเพื่อครอบครัวใช่ไหมฮะเอารับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยเพียงพอไหมผมว่าเกินเพียงพอนะ
อืม ใช่ครับ
จะไม่ได้ว่าจะไปแข่งใครใช่ไหมครับ
เกินพอครับ <chuckles> หกวินี่คือเกินพอครับ
คือเออ คือแบบว่าเอาไว้แซงแบบว่าเวลาที่เราจะต้องแซง โอเคอยู่นะฮะ
อ่า
อืมใช่ใช่
ใช่ครับ
ช่วงล่างนิ่มดีนะครับเกาะเกาะถนนเราไม่ได้ลองเราผมแล้วผมไม่ได้เป็นสายแบบ performance ขนาดนั้นเลยไม่อยากจะคอมเมนต์เพราะว่ามีหลายๆท่านที่เป็น
อ่า
expert เนี่ยคงอย่างอย่างน้องบริงอ่ะได้ test มากกว่าพี่อยู่แล้ว
นิดหน่อย <chuckles>
อ่าน้องบริงจะคอมเมนต์ตรงนั้นได้ดีกว่าแต่ของเราสำหรับผู้ใช้ที่บอกว่าเออบอกว่านั่งสบายไหมขับสบายไหมโช้คบอกว่ากลัวหลุดถนนไหมอะไรแค่เนี้ยถือผมถือว่าโอเคเลยนะรู้สึกความรู้สึกเกาะถนนดีอยู่ครับ
อ่า
แล้วก็สบายนิ่มดี
ก็ว่ามันเพียงพอแล้วกับการใช้งาน แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งใช้ได้ไม่เกิน สามร้อย กิโล ก็กลับมาชาร์จไปที่บ้านก็ได้ ค่าไฟก็คือแต่คนซื้อรถขนาดนี้เขาคงไม่มองความประหยัด
เออ
จะไปมอง performance กับความนุ่ม
หลัก หลักห้าล้านเนี่ยนะ
ราคาล้านนะครับ คือคนที่ลองรถระดับนี้ได้คงไม่ได้มองความประหยัดแล้วล่ะ แต่เราคงขายความ luxury ก็คือคันนี้ luxury แทบจะไม่ต่างกับรถน้ำมัน BMW เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ที่คุณวางแผนที่จะซื้อเนาะ ใครก็ตามที่วางแผนซื้อรถน้ำมันปีหน้า คันนี้อาจจะเป็น choice ที่ดีก็ได้ เพราะว่ามันตอบโจทย์เรื่องการใช้งาน แล้วก็ความสะดวกสบาย ผมว่าสะดวกสบายกว่ารถน้ำมันตรงที่ว่า ถ้าคุณใช้งานมัน แล้วคุณรู้ว่าวันหนึ่งคุณขับรถไม่เกิน สามร้อย กิโลคุณกลับมาบ้านได้ มันก็สะดวกสบาย คุณก็เสียบปลั๊กแล้วก็นอนตื่นเช้ามา
<laughs> อืม
คุณก็ไม่ต้องไปปั๊มแล้ว มันก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าพูดตรงๆแบบอาจจะท่านอาจจะรวยมากเลยมีเงินอยู่แล้วแต่ก็คิดถึงความประหยัดอยู่เหมือนกันถ้าถ้าคิดถึงตรงเนี้ยมันก็ประหยัดกว่ารถน้ำมันแหละ
อ่า ผมว่าประหยัดกว่าประมาณ สี่ เท่า เพราะรถไซส์เนี่ย คุณก็ต้องโลละบาท โลละ ห้า บาท สี่ บาท ห้า บาท มีให้เห็นแล้วครับ แล้วถ้าเกิดเป็นรถยนต์ไฟฟ้า คันนี้ผมลองคำนวณดูละ ถ้าชาร์จ ดี ซี นอกบ้าน มันตกโลละประมาณ หนึ่งบาท สิบ สตางค์
อืม
คุณสามารถจอดรถติดแอร์รอลูกได้
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไป maintenance บ่อยๆ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ ไม่ซ่อมกันเลย พี่วิวนี่ขับมากี่กิโลแล้วครับ
อืม ตัว Model S เหรอครับน่าจะสองหมื่นไมล์มั้งฮะ
แล้วไปทำอะไรมาบ้างครับ
จำไม่ได้ มีแต่ช่วงแรกๆอ่ะที่ที่บอกว่าเออสี ไม่ไม่สมบูรณ์ประกอบอะไรเงี้ยครับ
แค่นั้นเอง
แต่ถ้าถามว่าเรื่อง
การใช้งาน
เรื่องมอเตอร์เรื่องการใช้งานเรื่องอะไรเงี้ยไม่มีปัญหายังไม่มีปัญหาเลยนะฮะ แต่บางทีก็มีจุกจิกแบบเออบางทีเบาะมันเป็นซอฟต์แวร์นะเบาะปรับปรับแล้วมันไปค้างเงี้ยแต่ว่าแป๊บหนึ่งมันก็หาย
อืม เออ
มันก็ไม่ได้มีฮาร์ดแวร์อะไรเสียครับเราลองมาพูดเรื่อง
พอดีเลย
tech tech อีกนิดนึงนะเราเพราะเราสาย
ครับผม
tech อยู่ละ
ใช่ครับ
ตอนที่ขับ BMW Series ห้าตัวนั้นปี สองพันสิบสามก็คือเก่าแล้วล่ะ
โอ้โห สิบปี
อ่าใช่ตอนนั้น สิบ ปีแล้ว แล้วก็คือขายไปได้ สองสาม ปีแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยก็เป็นตัวท็อปของเวลาตอนนู้นน่ะก็มี head up head up display ซึ่งผมชอบมาก แต่หลายๆหลายท่านเคยไปคุยก็แบบเออไม่ชอบไม่ได้ใช้ปิด เพราะว่าบางทีมันรำคาญ
อ่า
head up display นี่ก็คือมันมีจออย่างนี้แล้วมันจะส่งไปสะท้อนกับกระจกข้างหน้า เวลาเราขับ เราก็จะเห็นเหมือนว่าไอตัวจอมีจออยู่ตรงข้างหน้าเราเลย ผมดู head up display ของอันเนี้ยมันมันใหญ่กว่าชัดกว่า แล้วก็แสดงผลได้มากกว่า รถที่ผมเคยใช้ซีรีส์สามไอซีรีส์ห้านั่นน่ะ มากอยู่พอสมควรนะฮะคือมันไฮเทคขึ้นเยอะ
อืม
มัน improve ขึ้นเยอะละ
ใช่ผมผมเคยขับ Chevy Tahoe ก็มี Heads Up Display แต่มันน้อยมากเลยคือมันแบบ
อ่า เล็กๆใช่ไหมครับใช่ใช่
อย่างกับหน้าจอโนเกีย
อ่าใช่ใช่
แบบเล็กมากแล้วก็ผมไปขับ Volvo สี่ สี่ ศูนย์ ก็มี Heads Up Display
อืม
แล้วก็มีตัว Cadillac ก็มี Heads Up Display แต่ยังไม่เคยเห็น Heads Up Display คันไหนใหญ่เท่ากับคันนี้เลย
แต่ บี เอ็ม เขาจะนำเป็นผู้นำเรื่องนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยก่อน Head up Display
อ่า
เขาจะดีกว่าความรู้สึกว่าจะดีกว่ายี่ห้ออื่น
ใช่ครับ
สำหรับเรื่องนี้นะฮะ
อันนี้เราพูดให้กับผู้ใช้งานคนที่เปลี่ยนจากรถยนต์น้ำมันรถหรูเนาะมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ใช่
ส่วนคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาอยู่แล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า <laughs> ก็คงไม่มองยี่ห้ออื่นจริงๆ
ตรง อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเทคโนโลยีมัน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 สูงมาก มันล้ำไปไกลมากเลย
ล้ำไปกว่าใช่ครับ
อันนี้เราพูดตามเนื้อผ้านะครับ ไม่ได้ไม่ได้อวย
ใช่
ไม่ได้เชียร์ ไม่ได้ด่าอะไร
ใช่ใช่คือเรามีทั้งชอบและไม่ชอบนะฮะ แล้ว
ใช่ครับ
ช่องน้องบริงนี่ก็รู้อยู่แล้วถึงความ
พูดตรงเออ
เออเป็นแบบไหนก็บอกแบบนั้นไม่ได้บอกว่ารับอะไรมาแล้วบอกว่าต้องทุกอย่างดีหมดไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริง ไม่จริง
อ่า
เราก็บอกเขาแล้วว่าดีก็คือดี ไม่ดีก็เราต้องบอกว่าไม่ดีนะ
ดีก็ดี ใช่ใช่เราพูดถึงจอดีกว่าผมว่าจอเขาจัดแบบทำให้ห้องโดยสารมันดูสวย จริงไหมมันดูไฮเทคเพราะมันเหมือนจอมัน float อยู่ตรงนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็หลายๆคนก็ชอบเพราะมันเป็นจอยาวยาว wide screen สมมุติว่าถ้าตัวผมเนี่ยมาจาก บี เอ็ม เลยซีรีส์ซีรีส์ห้ารุ่นเก่าเลยแล้วเปลี่ยนมาเนี่ยอู้จอใหญ่ขึ้นเยอะอ่ารู้สึกว่ามันมันมัน
อ๋อ
information ได้เยอะขึ้นเยอะแหละ เพราะว่านั่นมันรถก็ปีเก่าแล้ว ตอนนี้จอแบบโอ้โหใหญ่เลยเห็นไหม Air Air Play เอ่ออะไรอะ
แล้วโล่งด้วย นะฮะ
CarPlay ก็แบบว่ายาวใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าแบบไป CarPlay บางทีรุ่นอื่นๆ อย่างเอ่อขับ Chevy หรืออะไรรุ่นอื่นที่ผมเคยใช้อะ
โอเชวี่
มันก็จะเล็กหน่อย แต่ว่าถ้าถามในมุมของผู้ที่ใช้ Tesla Model S มาตัว refresh อะนะ เขารู้สึกว่าจอมันเล็กไปอ่ะ
<laughs>
คือแบบรู้สึกว่าจอกว้าง
ใช่ใช่
แต่ว่ามันแบบสั้นไป
แคบไป
อ่าระยะความสูงเนี่ย
เออระยะนี้มันจะแคบไป
รู้สึกว่า อื้อหื แบบเราอยากจะดูเยอะกว่านี้แนวตรงอ่ะมันดูไม่ได้ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่ตอนแรกเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยนะ แต่ว่าถ้าจะดู information จริงๆอ่ะบางทีเราชินกับว่าจอใหญ่ไปเลย สี่เหลี่ยมไปเลย navigate control ทุกอย่างอยู่ตรงนั้นเลย ข้อดีและข้อเสียเนอะเพราะมันก็สวยแล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่ชินกับจอใหญ่ๆอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
แต่แต่พอเราชินมาแล้วเรารู้สึกมันเล็กไปนิดนึง ยู ไอ
ยู ไอ
ยู ไอ ของ บี เอ็ม อันนี้
อ่า <laughs> ไม่รู้จะชมยังไงให้มันดูดี
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะ สวยนะ มันดูไฮเทค
<laughs> เอาดูไฮเทคอ่า
อ่าว่างี้ดีกว่า มันดูไฮเทค ดู classy แบบว่าดูโอเค ดูแบบสีมันสวยอะ่ะ ไม่ดูดูไม่เด็กเกินไป
อ่าครับ
แต่มันลายตามากเลยฮะ อย่างเนี่ยลองเข้าไปเมนูไอ้นี้ได้ไหมอันนี้นี่คืออะไรครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เอาพูดตรงๆนะ นิดนึง คือมันจะเป็นปุ่มก็ไม่ปุ่มอะนะ แล้วแบบมัน display ก็ไม่หมดอีก คือต้องเลื่อนมาดูอีกอะใช่ป่ะ
ทั้งทั้งที่จริงๆสามารถทำได้นะ
มันทำได้
เพราะว่าตรงนี้มันเหลือนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า ผมก็งงเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้มันเป็นซอฟต์แวร์ คือถ้าเขาอยากจะอัปเดต บี เอ็ม ก็อัปเดตได้ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในอนาคตนะ เราไม่รู้ว่าเขามี plan จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แต่ว่าถ้าอัปเดตเขาอัปเดตได้
อันนี้ก็ผมก็เพิ่งมาสังเกตตามพี่วิวนะว่า เออ จริงๆแล้วเขาทำให้ไอคอนมันชิดเข้ามาอีกนิดนึงอ่ะ
เล็กอีกนิดนึง อ่า ให้มันฟิตหมด
ถ้าเกิดเขาทำ อ่าเพราะพวกเราก็ออกแบบดีไซน์
ใช่ครับ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ กันมาก่อน เรารู้อะว่า
ใช่ใช่
มันเหยียบเข้ามาอีกแค่ยี่สิบพิกเซลอ่ะต่ออัน <laughs> ก็ถึงแล้ว
นิดเดียวอ่ะไม่ต้อง scroll ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น feedback กลับไปแล้วกันทาง บี เอ็มเขาก็ไม่รู้ว่าทางต่างประเทศก็คงดีไซน์นะนะ
อ่า
ครั้งแรกที่เห็น ยู ไอ นี้นะ ผมคือมันงงไปหมดเลยอะจริงๆแล้วเราเราเราเป็นคนที่แบบเราชินกับจอใหญ่ด้วยนะ
<laughs>
ชินกับ touch screen ทั้งหมด
โอเค
ชินกับจอใหญ่ แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บ
อ่า
เฮ้ยมันอะไรวะ <laughs> คือแบบว่า <laughs> มันมันเยอะไปหมดมันลายตา แต่ว่าพอใช้ไปเข้าใจครับว่าชิน
อืม
ใช่ไหมเราใช้ไปแป๊บนึงตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วล่ะ แต่ว่าความรู้สึกแรกมัน intimidate ไปนิดนึง
แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่อนาคตเชื่อว่าต้องปรับได้นะฮะ ก็ไอคอนก็อย่างที่เห็นนะครับ น่ารักมากเลยเหมือนกับ
ตรงนี้จะออกแนว Android หน่อย
เรโทรมากเลย เรโทรมาก
อ่าใช่จะออก Android สมัยก่อน หรือ Samsung ที่มี skin อยู่บนอยู่บน Android อีกทีหนึ่งนะ
อ่า Galaxy เอส
ยูไอ จะคล้ายๆอย่างนี้เออเออใช่ใช่ครับ
วัน อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะประมาณนี้นะ มันก็เป็น opinion ความคิดส่วนตัวของพวกเรา
ใช่ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้แปลว่า เออ ความคิดของเราจะถูกอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีอ่ะ
เราแค่บอก อ่า ใช่ใช่
บางคนก็อาจจะชอบ ไอ้ตรงนี้แหละที่ต้องมีกำลังโชว์อยู่เนี่ย คือมันเป็นจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่มันทำให้มันเป็นความ บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ มันเป็นความเออเรารู้สึกเราขับ
อ่าฮะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ คือจะมีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เยอะไปหมด เหมือนตู้เพชรเคลื่อนที่นี่ก็เหมือนกัน
เออใช่ใช่ครับ
ใช่ป่ะ อ่าแล้วก็แบบไฟ ambient เขาจะทำแบบเนียบมาก ทุกอย่างเนียบมาก
อ่า
เบาะแบบหืมเบาะแบบสบายมากอ่ะ เบาะเบาะนั่งใช่ไหมฮะ
เบาะดีมาก
อันนี้คือแบบ
อ่า
<laughs> ชมเลยอ่ะแบบว่าถ้าเทียบกับเทสลาเทียบไม่ติดเลยนะ
อ่า
เทสลาเทียบไม่ติดเลยอ่ะ เออ
คือคือมันก็มีทั้งดีไม่ดี แต่
ใช่
ก็อย่างที่บอกคือ interface ซอฟต์แวร์คือถ้าเราใช้ Tesla มาก่อนแล้วเรามาใช้ อืมอืมแบบ
อืม
วันแรกอะผมนั่งอยู่บนรถประมาณ สิบห้านาที ผมผมไม่เข้าใจอะไรมันเลย
ใช่ ต้องใช้เวลา
Apple CarPlay ผมยังต้องเปิด YouTube ดูเลยว่ามันทำยังไงอะ
อืมถ้าให้ความรู้สึกถ้าบนสมาร์ทโฟนนะ เอ่อ อย่าง บี เอ็ม Series ห้า รุ่นเก่าที่พี่เคยใช้นั่นจะประมาณแบบเหมือนเหมือนโนเกียสมัยก่อนใช่ไหมโนเกียจอสีสมัยก่อน จอเล็กๆ ทำอะไรได้บ้าง limit limit มาก limited มาก
อันนี้เหมือน
แต่ว่าอันนี้จะประมาณ
Symbian
Symbian ใช่กำลังจะบอกเลยว่าไม่รู้ว่าหลายๆคนจำ
<laughs> เหมือน Symbian
Symbian ได้ไหม แต่คือเหมือน Symbian เลยความรู้สึกเนี่ยอ่าใช่
เออเหมือน Symbian เลย มันจะไม่ Android แล้วมันจะไม่ iPhone มันไป Symbian เลย
จะประมาณนั้นใช่ใช่ครับ ใช่ไป Symbian จริง
อันนี้ก็เป็นแค่ customer feedback ถ้าจะทำสินค้าให้โดนใจขึ้นมาในอนาคตซอฟต์แวร์น่าจะต้องมีinterface ที่ดูดีกว่านี้
ๆครับ
แต่ถ้าถามว่าทุกวันนี้โดนใจไหม มันก็มันก็ชดเชยด้วยไอ้เบาะหนัง หรือพวก
อืม
เบาะลม แล้วก็ระบบต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการที่จะตั้งราคาราคานี้
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิด Model X กับ Model S เข้ามาจริงๆ
นะครับ
อ่า อนาคตก็ลองดูว่า Model X เข้าไทยเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่วางแผนซื้อก็ถ้า
ใช่ใช่
iX มันอยู่ตึงราคาแถวเนี้ย Model X ก็ไม่น่าจะไปไกลอ่ะอ่ะมันก็อยู่ประมาณห้า
ใช่ใช่
ล้านอ่ะ
ไปไกลกันไม่ได้หรอกครับ
มันมันมันฉีกกันไม่ไกลหรอกครับ
อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเทียบกับรถน้ำมันที่ขาย เอ็กซ์ ไฟว์ นะในไทยนั่นผมผมเลือกนี้นะไม่คิดเลยนะคือคือคือเราเราไม่ได้กลัวว่าที่ชาร์จว่าขับทางไกลอะไรเงี้ยคือเราเรามีประสบการณ์ตรงนี้เราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรารู้ว่าที่ชาร์จมันก็ยังมีถ้าเป็นถามผมผมไม่คิดเลยนะราคาพอๆกันเนี่ยหรืออันนี้แพงกว่าแค่แสนเดียวใช่ไหม
เอ็กซ์ ไฟว์อ่า ใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่
ผมเอาอันนี้แน่นอนอ่ะอาจจะให้อดข้าวเดือนหนึ่งก็ได้เก็บเงินแสนหนึ่งก็เอาอ่ะเอออ่าเอางี้ดีกว่า
ใช่ แสนหนึ่งเหรอ ถ้าถ้าคุณคิดจริงๆ ค่า maintenance รถน้ำมันก็ไม่ได้ถูกนะ คือขับไปขับมาค่า maintenance รถน่าจะน่าจะทำให้
ข้างได้
ชดเชยแสนหนึ่งได้นะฮะจอดข้างๆกันนะเอ้ยลองระบบถอยจอดเลยไหมครับ
เออมันมันถอยจอดแบบนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้กดตัว
โอเค
P
อ่าลอง
อ่าเดี๋ยวดูนะครับถอยจอดข้างเทสลา
อันนี้ถ้าชนก็รถเราเอง
ชนก็ถอย
<laughs> มีน้องหมาอยู่ด้วยนะชนปะวะ
เฮ้ยแต่ถอยอ่ะเดี๋ยวดูนะพี่ มันถอยแล้วไม่หวาดเสียวเท่าเทสลาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเบรกนะ
ไอ้เชี่ย
ผมเบรกเองนะ
ไอ้เชี่ย
ไม่กล้านะเมื่อกี้เมื่อกี้เบรกนะครับเมื่อกี้แบบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าไม่เบรกอาจจะชนนะ
เฮ้ย
หรือเปล่า
ไม่ไม่แต่มันมันขึ้นกำแพงสีแดงนะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม
ใช่มันไม่เบรกอ่ะพี่เบรก
โอ้เชี่ยแบบคนลุ้นเลยอะ
ข้างซ้ายเป็นไงครับ
ข้างซ้ายเริ่มเสียวเล็ก
เอ้ยแบบ
เฮ้ย
เมื่อกี้ต้องเหยียบเบรกนะครับ
เออผมใจผมตีที่ผมเหยียบไปแล้ว
คิดว่าเมื่อกี้ชนแน่เลยนะ <laughs> หรือเปล่าคือมันมีข้อดีนะมันจะได้บอกว่าทำให้คนขับตื่นนะถ้าง่วงอะไรเงี้ย
เออ โอ้
<laughs> ตื่นเลยตื่นจริงๆ
ตื่นเลย
แล้วบอกว่ามันเป็นความเขาเรียกว่าเราใจอยู่เหมือนกันนะ
เราใจนะฮะ
<laughs>
อ่ะแต่กล้องอ่ะกล้องผมว่าชัดนะ
กล้องชัดครับกล้องดี
ผมว่ากล้องดี
ใช่ใช่
อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฮาร์ดแวร์ สี่สิบ อาจจะได้ไป
เดี๋ยวก่อนนะผมว่าจะลองวัดค่าหัวใจหน่อยสิว่ามันเต้นเท่าไหร่บอกว่า
เป็นเหมือนกันไหมฮะ
อ่าโอเคครับนั่นแหละ
ตายละตายละอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็จบคลิปไปแล้ว คลิปนี้
อ่าครับ
แบบเบาๆอย่างนี้นะครับพี่วิว
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่วิวมากๆที่
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติมานี่เราก็ได้ลอง iX ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
iX ครั้งแรกเลยเหรอ
เคยอ่าใช่เคยลองนั่งข้างหลังตอนงานมอเตอร์โชว์แต่ว่า
อ๋อ
นี่เป็นครั้งแรกก็ขอบคุณมากครับที่มาสัมภาษณ์แล้วก็ให้ทดลองเนี่ยอ่าแล้วเราก็ให้ความคิดเห็นครับผม
ครับผม ก็ก่อนจากกันนะก็จะบอกว่าพี่วิวเป็นคนขับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model Y มาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นคนขับ Tesla Model S น่าจะเป็นคนไทยคนแรกเลยแหละที่ซื้อ Tesla Model S Refresh ไปดูในช่องผมได้นะ น่าจะมีวิดีโอ insert ตรงนี้ว่าพี่วิวเคยขับ Tesla Model S มาก่อน แล้วพอผมก็มองว่าเอ๊ะมันโช้คลมเหมือนกันนะ แล้วมันก็พี่วิวก็เคยขับซีรีส์ห้ามาก่อนเหมือนกันนะฮะก่อนที่จะเป็นเปลี่ยนเป็น Model Y ดังนั้นเนี่ยถ้าเขามาขับดูเนี่ยเขาก็อาจจะมี ข้อมูลบางส่วนที่ผมไม่มีคือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเห็นมุมมองบางส่วนที่ผมไม่เห็นอ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งพอพี่วิวมาขับจริงๆก็อย่างที่ได้ได้พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลยจริงๆแล้วอ่ะ บี เอ็ม มันก็พัฒนามาไกลแล้ว
อืม
แต่คือด้วยความที่อาจจะไม่ได้ disrupt ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าคู่แข่งมันพัฒนาเร็วเกินไปช่วงนี้พอ Tesla มาทำรถจริงๆเนี่ยซอฟต์แวร์เขาไปไกลมากแต่เรื่องช่วงล่างก็อย่างที่เราคุยกันต้องยอมจริงๆ
ใช่ใช่แล้วก็ความสะดวกสบายอ่ะคือแบบ
อันนี้เป็น อ่า
เหนือกว่าเทสลาอยู่ละ
เหนือกว่าเทสลาซึ่งเอาเราต้องเลือกอ๋ออย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับคนแก่อาจจะไม่ได้เลือกเทคโนโลยีมาเป็นหลัก
อ่า อืม
คันนี้อาจจะตอบโจทย์
ใช่
ถ้าไม่ได้เลือกเทคโนโลยีมาเป็นหลักแล้วตอนนี้คุณมองเบนซ์ บี เอ็ม Audi อยู่ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะ
อืม ใช่ถ้าให้เลือกคงเป็นอันนี้แหละครับ <laughs> อ่าถ้าถ้าถ้าส่วนตัวนะคือเราไม่ได้ไปลองไงแต่ว่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ถ้าเราเลือกรถยุโรปอยู่ใช่ไหมฮะถ้ามองรถยุโรปอยู่แต่คนที่มองรถยนต์ไฟฟ้าแบบโอ้โหฉันศึกษารถยนต์ไฟฟ้ามานานมันก็อาจจะมองแบบเลยไปเลย
ใช่ใช่
นะฮะแต่ยังไงก็ลองมาขับดูได้ครับก็คันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าตอนนี้ที่มีปล่อยเช่าก็จะมี
ใช่
อี วี มี เมื่อกี้ขับผ่านอยู่นะครับก็
อืมคันหนึ่ง
ไปลองคุยกันได้ไม่รู้ว่าตอนนี้มีค่ายไหนบ้างที่เปิดให้ขับนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ